สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ มาชมนะครับน้องกีตาร์นะครับ ลูกสาวของบายันเองนะครับทำขนมจีนแซ่บๆนะครับ ไปเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจังไดเชิญติดตามได้เลยครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะคั่วพริกนะคะ คั่วเครื่องอ่าเครื่อง เฮ็ดข้าวปุ้นนะคะ ใส่กับปลาทู
มีอย่างไร
มีเอ่อ กระชาย พริกสด
ใช่
พริกแห้งแล้วก็ต้นหอมเอ้ยหัวหอมกระเทียม
อืม
คั่วใส่กันกับปลาทู คั่วคั่วให้มันหอม สูตรเราเองนะคะ <laughs> สูตรเราเองค่ะไม่ใช่สูตรมาจากที่ไหน
วันนี้ทำน้ำปลาทูนะคะวันนี้ทำน้ำปลาทู
สูตรลอกเลียนบ่หรือคิดขึ้นเอง
อันนี้คิดเองค่ะ <laughs> ขัว ขัวก่อน พ่อแม่น้ำแห้งแล้ว
นี่ผักหอมนะครับ ผักหอม <coughs> ถั่วกระหล่ำ ถั่วงอก ชี อยากจะมักพี่น้อง เฮ็ดกินเอง ซื้อเขาก็โอ้หลายบาท
โอ้น้ำ
อันนี้ตายครับ
นี่ครับตรีนนะครับมีตรีน ต้มนะครับทำความสะอาดล้าง สิ่งทุกอย่างต้องล้างทำความสะอาด โรคภัยมันหลายครับ เนี่ยคุณยายนะครับคุณยายวรนาถนะครับ
อืมถึงจะมาคุณว่า
คุณยายวรนาถสองพันปี
สวยก็สวยสมมติว่าคุณว่า
แม่ตัดหัวมาให้ตาในหัวใหญ่ๆบ้างอ่ะ
คุณว่าสิตักใส่อยู่
นั่นเอามาเลย
เดี๋ยวไปหา
อันนี้ ซอยเลยนะ ซอย ผักมีถั่ว แต่ไผมักเนาะถั่วงอก ซอยล้างทำความสะอาด
จังสด
เออมันยังปลาแดกดีแม่นบ่
นี่พี่น้องขนมจีนอ้วนหม
เอาปลาแดกดีบ่ เดี๋ยวก็จะสิใส่
ร้านร้านใดนี่ตา
นะร้านสด ร้านทางนา
ร้านสด
เอามันสุดมันสุด
ร้านที่เขาให้สดสองผัวเมียน่ะแม่
บ่เห็น เออร้านน่ะเพราะว่ามันแซ่บ
นั่นล่ะ
จัดใส่เลยมันก็ต้องจัดใส่ภูเขา
แม่บรรยายเด้อน้ำ ปลาทูกับน้ำ
วันนี้เราทำน้ำปลาทูนะคะน้ำปลาทู น้ำปลาทูกับปลานิลมันแตกต่างกันนะคะ
มันจะเออมันแตกต่างกันเลย
เดี๋ยวเอาไปส่งบอลก่อนเดี๋ยวไปซื้อซื้อโจ๊กมา
คือ คือน้ำปลาทูนี่มันเวลามันเย็นมามันจะไม่เป็นจับตัวกันเป็นไข่เป็นก้อนเป็นมันนะคะ น้ำปลาทูนี่มันจะอร่อยกว่า
สองคนพอบ่เอาอีกอยู่บ่
มันจะหอมมาก
เห็นน้ำปลาทูด้วยเนาะ
สองคนกับคนปลาสูงเลย
อยากให้ได้ อยากให้เพื่อนๆได้กินมากเลยนะครับกลิ่นมันหอมชื่นใจ
นี่ครับพี่น้องนะครับเฮ็ดออกมาแล้วกับหน้าตาเนี่ยจังซี่นะครับ น้ำปลาทูนะครับ มันจะ มันจะแซ่บแซ่บกว่าน้ำปลานะครับปลาอื่นนะครับ เช่นปลาดุกปลาสดปลานิ่นนะครับ นี่มันจะบ่ค่อยคาวนะครับ ผม พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สุดท้ายกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปเล็กๆน้อยๆของบ่าวยันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม